คุณผู้ชมเรื่องของยาเสพติดเนี่ยมีทุกวงการจริงๆนะคะขนาดพระผู้ทรงศีลเองก็ยังเป็นทาสยาครั้งนี้ก่อเหตุโดยเอามีดเนี่ยมาแทงพระลูกวัดอีกรูปหนึ่งไส้ทะลักวินาทีเกลี้ยกล่อมเป็นยังไงไปดูค่ะ
ครับ
ผมไม่ทำอะไร ผมไม่ทำอะไรสัญญา นะ มาไม่ต้องกลัวมาหาผมเถอะ เนาะ
เดี๋ยวนี้มีแต่คนใจร้อนครับ
เชื่อผม
อากาศร้อน
มันไม่มีอะไรแล้วนะจบแล้ว
ร้อนเหมือนกัน
เชื่อผม มันจบแล้ว
ตัวอยู่หวังเจรจาและประชิดตัว
อ่าโอเค ค่อยๆ
โอ
นี่นาทีระทึกนะที่ใช้คำนี้เพราะว่าก่อเหตุไปแล้วค่ะ
้ ฮะ ครับ
แล้วก็วิ่งหนีมาอยู่ศาลาวัดข้างๆแล้วในตัวก็มีมีดด้วย
ครับ
เจ้าหน้าที่ต้องค่อยๆอ่ะ
เออ
เออค่อยๆเจรจาเรียกแล้วก็คุยดีๆตอนห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะคือคนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่าพระทวัฒน์อายุสามสิบหกปีค่ะก่อเหตุแทงพระวัดเดียวกันจนเจ็บสาหัสแล้วก็หนีมาอยู่ตรงนี้จุดที่เกิดเหตุคือวัดไม้รวกอยู่ที่อำเภอท่าเรืออยุธยาค่ะพระที่ถูกแทงชื่อว่าพระสาธิตอายุห้าสิบสามปีนะคะถูกแทงที่หน้าท้องจนไส้ทะลักอะค่ะแล้วนอนอยู่ตรงบันไดทางขึ้นกุฏิก
ครับ
็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลไปหลังก่อเหตุนะคะพระทวัฒน์เขาก็หนีมาอยู่ที่ศาลาวัดกลางพร้อมกับมีดที่ใช้ก่อเหตุมีดตัดหวายความยาวสี่สิบห้าเซนติเมตรมีคนเห็นเหตุการณ์ค่ะเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าช่วงเช้าอ่ะเห็นพระทวัฒน์ที่ก่อเหตุนะนะนั่งตุ๊กๆมามาจอดที่ข้างกุฏิพระที่ถูกแทงจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยถามว่าเอาหลวงพี่มาทำอะไรซะดึกเลยปรากฏพระทวัฒน์ไม่พูดอะไรเดินขึ้นไปด้านบนสักพักก็เดินลงกลับมาค่ะก่อนที่คนจะได้ยินเสียงพระสาธิตตะโกนบอกว่าถูกแทงแล้วค่ะ
แป๊บเดียวแล้วแกก็เดินลงมาแล้วแกก็เดินออกไปนี่เลย
อ๋อแกก็เดินออกไปเลยเหมือนไม่มีอะไรกับคือคน
แกก็เดินเฉยแกไม่ได้วิ่งนะ
อ๋อแล้วคนเจ็บเขาออกมาร้องขอความช่วยเหลือหรืออะไรไหม
เขาเรียกอาจารย์ไง
อ๋อ
เขามาเรียกอาจารย์แล้วก็เขาก็เดินไปนู่น
อ๋อคนเจ็บยังเดินลงมาได้ใช่ไหม
อาทีแรกนะ
อ๋อ จะอ๋อเดินมาร้องขอความช่วยเหลือใช่ไหม
เขามาเรียกอาจารย์แล้วเขาก็เดินไปตรงนู้นแต่
อืม อ๋อ
แต่ทีแรกผมนึกว่าโดนตีหรืออะไรกันอย่างเงี้ยเพราะมีเสียงนิดหน่อย
อ๋ออ๋อ อ๋อ อืม
อ่า
แต่เราก็ตอนที่ลงมาเราก็ไม่รู้ว่าเขาถูกแทงใช่ไหม
ไม่รู้เรื่องเลยผมนั่งอยู่เนี่ยแป๊บเดียวแล้ว
อ่าพอคุมตัวพระทวัฒน์จากศาลาได้ก็จะพามาสึกที่วัดที่เขาอยู่ก็คือวัดไม้รวกแล้วก็เป็นวัดที่เขาก่อเหตุนะคะแต่ปรากฏความวุ่นวายไม่จบแทนที่จะเปล่งวาจาลาสิกขาดีๆไม่ยอมพูดใช่ไหมเป็นภาพนี้เลย
นี่ โอ้โฮ
วุ่นเลย
ครับ
นี่ตำรวจต้องช่วยกันล็อกตัวเขาเลยนะคะ
อุ๊ย ครับ
จับถอดสบงซึ่งเขาก็ฮึดสู้ด้วยนะ
เออ
นี่มันก็เลยวุ่นวายทุลักทุเลใส่กุญแจมือไว้เลยค่ะแล้วก็จับสึกทันที หลังจากนั้นพาไปตรวจค้นที่กุฏิหน่อยค่ะไปเจออุปกรณ์เสพยาบ้าด้วยก็เลยต้องนำตัวไปตรวจหาสารเสพติด
อืม
พระทวัฒน์ซึ่งไม่ใช่พระแล้วแหละนายทวัฒน์พูดจาวกไปวนมาแล้วก็บอกว่ามาบวชอยู่ที่วัดไม้รวกดาวสิบพรรษา ที่ผ่านมาสองเดือนเนี่ยออกไปจากวัดเพราะบอกเจ้าอาวาสว่าไปธุดงค์ก่อนที่จะนั่งตุกๆกลับมาก่อเหตุอ่ะก็ยังไม่ได้ใจความเท่าไหร่
ครับ
คุยกับรองผู้กำกับสภ.ท่าเรือหน่อยบอกว่าคือทวัฒน์เองเนี่ยเขายังอยู่ในห้องคุมขังยังไม่พูดอะไร
อืม
ยืนนิ่งๆตลอดทั้งคืนเลยอ่ะผลตรวจร่างกายก็ไม่พบสารเสพติดนะ
ครับ
อ่ะแต่ในกระเป๋าไปเจอยา ไม่ใช่ยาเสพติดนะคะเป็นยารักษาอาการป่วยจิตเวช
อา อ้าว
อ้าวเป็นผู้ป่วยหรือเปล่าแล้วญาติก็ยืนยันด้วยว่าป่วยทางจิตมานานแล้วเมื่อเช้าก็เลยให้คุณหมอเนี่ยฉีดยาคลายเครียดจนกระทั่งทวัฒน์เนี่ยพูดได้ก็เลยยอมสารภาพนะคะว่าก่อเหตุจริงๆเพราะว่าเครียด
อืม
ทั้งที่ไม่เคยขัดแย้งกับคนเจ็บมาก่อนด้วยแจ้งข้อหาไปเรียบร้อยก่อนนำตัวไปฝากขังค่ะ
โอ้
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้